ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกคนวันนี้ช่อง Ritopia จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกันกับทากทะเลที่กำลังเป็นข่าวกันอยู่ในช่วงนี้นะครับ คือประเด็นที่ว่ามันน่าตกใจเนี่ยก็คือมันเนี่ยตัดหัวตัวเองออกจากร่างแล้วก็งอกหัวใจกับอวัยวะอื่นๆออกมาจากส่วนหัวที่เออแยกตัวออกมาจากร่างแล้วนั่นแหละครับ ก็คืออันนี้คุณผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันเป็นยังไงกันแน่แต่ว่าผมก็ไม่ได้จะมาพูดข้อมูลที่แบบคุณผู้ชมรู้อยู่แล้วซ้ำๆนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะครับ Elysia marginata นี่คือชื่อทางวิทยาศาสตร์ของมันนะครับโดยจริงๆแล้วเนี่ยมันถูกค้นพบมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแล้วล่ะครับไอ้ทากตัวเนี้ย โดยเพราะมันก็เป็นทากทะเลที่กินสาหร่ายทั่วๆไปนะครับแต่ว่ามันจะพิเศษตรงที่มันจะรับคลอโรพลาสต์มาจากสาหร่ายที่พวกมันกินเข้าไปด้วยนะครับ โดยคลอโรพลาสต์พวกนี้ก็จะอยู่เป็นเวลาตั้งแต่หลายชั่วโมงไปจนถึงหลายเดือนเลยครับ โดยทากทะเลสายพันธุ์นี้จะสามารถเลือกรับอาหารได้มากกว่าหนึ่งแบบนะครับ โดยแบบแรกเนี่ยก็คือวิธีการกินแบบปกติเลยนะครับกับวิธีแบบที่สองก็คือการสังเคราะห์ด้วยแสงจากคลอโรพลาสต์ที่มันเก็บเอาไว้ในตัวนะครับ แต่ไอการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยมักมักจะเอาไว้ใช้ในกรณีที่แบบมันขาดแคลนอาหารนะครับแบบไม่ค่อยมีอาหารเนาะ โดยก็อยู่ได้แบบไม่กินอะไรเป็นเดือนเลยครับอาศัยสังเคราะห์แสงเอา โดยตามข่าวที่เห็นว่ามันเนี่ยตัดหัวออกจากร่างแล้วก็งอกใหม่ได้ใช่ไหมครับเขาบอกว่ามันเนี่ยตัดหัวตัวเองเพื่อหนีปรสิตที่อาศัยอยู่ในร่างกายของมันนะครับ โดยตัวของมันที่แยกออกมาจากหัวก็จะค่อยๆตายไปนะครับโดยก็ไม่ได้งอกหัวกลับขึ้นมาแต่อย่างใดนะครับ แล้วส่วนหัวของมันเนี่ยก็ค่อยๆรักษาแผลของตัวเองภายในเวลาไม่นานมากนะครับแล้วก็งอกร่างกายใหม่ภายในไม่กี่สัปดาห์เลยนะครับโดยก็น่าจะได้รับพลังงานส่วนหนึ่งมาจากคลอโรพลาสต์ที่ยังหลงเหลืออยู่ในส่วนหัวนะครับ เรียกได้เลยว่าไม่ต้องมีหัวใจก็อยู่ได้นะครับ โดยการงอกใหม่ก็จะมีปัจจัยเรื่องอายุเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับโดยตัวไหนที่แบบว่าอายุมากอาจจะประมาณสักห้าร้อยวันอะไรอย่างนี้ก็จะ งอกใหม่ไม่ได้นะครับแล้วก็ตายไปเลยส่วนที่งอกกลับมาเร็วช้านั้นก็ขึ้นอยู่กับพวกปริมาณอาหารที่มีด้วยนะครับว่าแบบถ้ามีเยอะมีเยอะให้กินเยอะก็ก็งอกเร็วนะครับมีช้าก็ก็งอกช้าเนาะตามหลัก โดยไอ skill เนี้ยก็ไม่ได้มีแค่ใน Elysia marginata นะครับแต่ก็ยังมีใน Elysia atroviridis นะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะมีทากทะเลสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกันตัวอื่นนะครับที่น่าจะมี skill นี้เหมือนกันนะครับ โดยนอกเหนือที่พวกมันจะตัดหัวตัวเองตามธรรมชาติแล้วเนี่ยเราไปตัดมันก็ยังงอกเหมือนปกติเลยนะครับ โดยตอนนี้ที่ญี่ปุ่นก็น่าจะกำลังตัดหัวพวกทากทะเลนี้กันเรียกว่าสนุกกันเลยละครับ ถ้าถามว่ามันเป็นประโยชน์ยังไงกับมนุษย์ เออจริงๆมันก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องในอนาคตนะครับแต่ว่าถ้าเอาให้ใกล้เคียงกับความจริงที่สุดเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นการเพิ่มองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสเต็มเซลล์นะครับพวกเรื่องการแบ่งตัวพวกการช่วยเพิ่มอายุให้มนุษย์อะไรทำนองนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อสาระที่ดีๆต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ